อันไหนมั่งสบายโยมีเราคนเจเฮเดจังหวัดนารา อันไหนมั่งสบายโยมีเราคนเจเฮเดจังหวัด
สวัสดีค่ะ พบกับตูนและเจ๊ะเหหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊ะเห ภาษาเล็กๆ บนพื้นที่ปลายด้ามขวานของประเทศไทยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ที่มีความน่ารักน่ารักในภาษาเจ๊ะเห ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะ สิ่งที่เราทุกคนทำเป็นอย่างแรกหลังจากที่ลืมตาดูโลกขึ้นมา ก็คือการร้องไห้ค่ะ นั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราจะมีชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้ แล้วก็เติบโตต่อไปอย่างมั่นคงค่ะ เพื่อนๆลองถามตัวเองดูสิคะว่าเราเนี่ยร้องไห้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็ร้องไห้ด้วยเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ น้ำตาหรือว่าการร้องไห้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเราทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย บางครั้งเราก็เสียน้ำตาให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราหาว หรือว่าเวลาที่ฝุ่นเข้าตา เวลาที่ต้องเจอแดดจ้าๆ หรือแม้แต่กระทั่งตอนที่เราหั่นหัวหอมค่ะ หรือบางครั้งเราก็อาจจะร้องไห้ไปกับสิ่งที่เข้ามาสะเทือนอารมณ์และความรู้สึกของเรา ไม่ว่าจะเป็นความดีใจสุดๆ หรือว่าความเสียใจสุดๆ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ในภาษาเจ๊ะเหที่ตูนจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันในวันนี้ ก็คือคำที่มีความหมายว่าร้องไห้ค่ะ ในภาษาเจ๊ะเหนั้นมีคำศัพท์ที่หมายถึงการร้องไห้อยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ คำแรกก็คือคำว่าหวีด หวีดเป็นคำไทยโบราณ มีความหมายว่าร้องค่ะ ซึ่งคำนี้ก็ปรากฏอยู่ในบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งสุนทรภู่เป็นผู้ประพันธ์ค่ะ ท่อนหนึ่งของบทประพันธ์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ทั้งเป็ดผีปี่แก้ว แว่วแว่วหวีด เสียงจิ้งหรีดกรีดแซ่ ดังแตรสัง ซึ่งคำว่าหวีดในบทประพันธ์นี้ก็หมายถึงเสียงร้องนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าหวีดเมื่อนำมาใช้ในภาษาเจ๊ะเห เราจะออกเสียงว่า วีด วีด ก็หมายถึงการร้องไห้ แต่เป็นการร้องไห้แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ เป็นการร้องไห้เมื่อรู้สึกเจ็บปวด อย่างเช่นตูนปวดท้องมากๆ นั่งปวดท้องจนน้ำตาไหล พอเพื่อนมาเห็น เพื่อนก็จะถามว่า สู้เป็นอีไร จิตใดเทมาหนังวีดโยพันนี สู้เป็นอีไรจิไดเทมานั่งวีดโยพันนีก็คือเธอเธอเป็นอะไรทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้คำว่าวีดก็อาจจะหมายถึงอาการร้องไห้เมื่อรู้สึกเศร้าโศกเสียใจได้เหมือนกันค่ะอย่างเช่นเมื่อพ่อเสียไปใหม่ๆแม่ก็มักจะแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวซึ่งคำว่าวีดเนี่ยอาจจะหมายถึงอาการโศกเศร้าเสียใจก็ได้เหมือนกันค่ะอย่างเช่นตั้งแต่พ่อเสียไปแม่ก็มักจะนั่งแอบร้องไห้อยู่คนเดียวบ่อยๆตั้งแรกพ่อดอยแม่ก็ นั่งวีดยกคนเดียวและยาก็คือแม่ก็แอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวบ่อยๆค่ะซึ่งการร้องไห้หรือว่าวีดนั้นนะคะจะเป็นการร้องไห้แบบมีเสียงหรือเป็นการร้องไห้แบบน้ำตาไหลอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ที่สำคัญคือเป็นการร้องไห้ที่เป็นเสียงธรรมดาธรรมดาไม่ได้ดังมากค่ะต่อไปคำที่สองคือคำว่า ชีกอ่างชีกอ่างค่ะคำว่าชีกอ่างเนี่ยจะใช้เมื่อรู้สึกเจ็บมากๆมากถึงมากที่สุดหรือว่าร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสนใจนั่นเองค่ะซึ่งเสียงของการชีกอ่างนี้จะดังกว่าการวีดค่ะ ก็สักประมาณ แปดสิบ เดซิเบลเห็นจะได้นะคะซึ่งการร้องไห้แบบชีกอ่างเนี่ยเด็กเล็กๆจะเป็นบ่อยค่ะเมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการหรือว่าไม่ได้รับความสนใจนั่นเองค่ะต่อไปคำที่สามค่ะคือคำว่าชีกคอหอยชีกคอหอยถือได้ว่าเป็นขั้นกว่าของชีกอ่างค่ะเพราะว่าชีกอ่างเนี่ยเป็นการร้องไห้เมื่อไม่ได้รับความสนใจใช่ไหมคะแต่อาการชีกคอหอยเนี่ยเป็นอาการร้องไห้เมื่อชีกอ่างไปแล้วยังไม่ได้รับความสนใจอีกหรือเป็นการร้องไห้ที่เสียงดังมากๆประมาณสักหนึ่งร้อยเดซิเบลเห็นจะได้ค่ะเป็นอาการเจ็บปวด มากๆจนต้องเปล่งเสียงร้องออกมาดังมากๆนั่นเองค่ะเป็นการร้องไห้ที่เสียงดังที่สุดในภาษาเจ๊ะเหก็เลยต้องใช้คำว่าชีกคอหอยค่ะนี่แหละค่ะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการร้องไห้ในภาษาเจ๊ะเหที่ตัวนำมาฝากสามคำก็คือคำว่า วีด ชีกอ่างแล้วก็ชีกคอหอยค่ะส่วนการร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาก็คือการร้องไห้ที่เราเรียกว่าน้ำตาตกในนั่นเองค่ะแต่น้ำตาก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปนะคะเพราะการร้องไห้คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะข้อดีก็คือน้ำตาก็จะมาช่วยหล่อเลี้ยงดวงตาแล้วก็ทำความสะอาดดวงตาของเราค่ะและการร้องไห้ก็ยังช่วยให้เรารู้สึกระบายความเครียดแล้วก็ ปลดปล่อยในสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจได้อีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ต้องกดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องตาปีนิด้วยนะคะ เวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนกันตลอดตลอดค่ะ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook เจ๊ะเหหวานเจี๊ยบ รวมไปถึง TikTok เจ๊ะเหหวานเจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจ๊ะเหเดจังหวัด